แบรนด์นี้เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพ ถ้าลิซ่าถือแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยก็จะโซเอาแน่นอนเล็กแค่นี้แต่ว่าใส่ของอะไรได้บ้าง มือถือใส่ได้ไหมนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับโฟนนะครับในช่อง Sarinjii วันนี้นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นที่ปกคลิปนะครับโฟนจะมารีวิวกระเป๋าที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็เพิ่งเห็นลิซ่าถือไปในคลิปอิตาลีนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูได้ในคลิปนี้เลยครับ ซึ่งกระเป๋าที่โฟนจะมาพูดในวันนี้นะครับก็มาจากแบรนด์ Loropiana แบรนด์ Loropiana เนี่ยครับเป็นแบรนด์อิตาเลียน made นะครับที่เขาโฟกัสในเรื่องของสิ่งทอ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องหนังมากๆเลยครับแบรนด์นี้เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพ รวมถึงว่าแบรนด์นี้ครับเขาค่อนข้างจะ niche มากๆเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆในเครือ แอล วี เอ็ม เอช นะครับอย่างเช่น Louis Vuitton หรือว่า Dior และกระเป๋าที่โฟจะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือใบนี้เลยครับเป็น Loropiana Extra Pocket L สิบเก้า นะครับ ซึ่งตัวกระเป๋าใบนี้นะครับเขามาในหนัง Grain Calf Skin นะครับหรือว่าหนังลูกวัวที่มีลายนะครับเขาก็จะให้ความแบบ slouch ให้ความแบบ relax แบบไม่เป็นทรงนะครับ แต่พอเราใส่ของไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นทรงขึ้นมานะครับ feeling แรกเลยเนี่ยที่โฟเห็นกระเป๋าใบนี้นะครับโฟรู้สึกว่าตัวกระเป๋าใบนี้มันเหมือนกับ toiletry pouch นะครับของ Longchamp ตอนแรกอะ่ะต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยแบบไม่ได้ชอบกระเป๋าใบนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบแบบ งงๆนิดนึง แต่ว่าพอได้ซื้อใบแรกเนี่ยครับแล้วก็ได้ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยโฟรู้สึกว่าเออเขาน่ารักกว่าที่คิด แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ useful กว่าที่โฟคิดมากๆเลยครับ มากันที่detail ของกระเป๋าใบนี้นะครับ ตามชื่อของเขาเลยครับก็คือ Loropiana L สิบเก้า ใช่ไหมครับเขาก็จะมีความกว้างที่ฐานอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตร นะครับ ตามชื่อของเขาเลย แล้วก็ข้างๆ มีความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ความหนาตรงนี้อยู่ที่ หกจุดห้า เซนติเมตร นะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยครับมาในหนังลูกวัวใช่ไหมครับเหมือนที่เฟิร์สบอกไป แต่ก็จะเป็นหนังแบบด้านๆหนึ่งนะครับ ไม่มีความแบบเงานะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ย detail เขาก็จะมีซิป สองอันตรงนี้ เป็นซิปที่หน้าตาแตกต่างกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนว่า แอล พี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นวงกลม ซึ่งเขียนว่า Loropiana นะครับ ตัวข้างบนก็เป็นที่จับสามารถที่จะกดลงได้หรือว่าดึงขึ้นได้นะครับ ตัวข้างหลังกระเป๋าก็จะเรียบๆเลยครับ ไม่มีpocket อะไรก็ตาม ส่วนข้างในกระเป๋านะครับ ก็จะ ไม่มีช่องหรือว่าไม่มีpocket อะไรเลย เป็นโล่งๆเลยครับ แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้ Loropiana Made in Italy ตรงนี้นะครับ ตัวกระเป๋าใบนี้นะครับเขามี lining ซับในเป็นหนังนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งนอกและในเนี่ยเป็นซับด้วยหนังทั้งคู่เลยครับ แล้วเขาก็มากับสายสะพายนะครับ สีเดียวกันหนังเดียวกันนะครับ ที่สามารถปรับได้ หลายระดับเลยนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ระดับนะครับ ส่วนวิธีเกี่ยวสายเนี่ยก็คือสามารถเกี่ยวสายโดยการที่เขาจะมีห่วงตรงนี้ให้อะครับ แล้วก็เราต้องเอาไปคล้องกับตัวหนังตรงนี้นะครับ เขาจะไม่มีพวกแบบฮาร์ดแวร์หรืออะไรให้เหมือนตัวรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าน้อง L สิบเก้า ใบนี้ครับ เล็กแค่นี้แต่ว่าใส่ของอะไรได้บ้าง จุของไหมก็อยากบอกเลยว่ามันจุมากกว่าที่คิดนะครับ แล้วโฟร์อะถือใบนี้ใบเดียวนะครับ สามารถใช้ชีวิตได้ทั้งวันเลยครับ เพราะว่าโฟร์อะสามารถพกทุกอย่างที่โฟร์ใช้ในชีวิตได้ในใบนี้เลยครับ เดี๋ยวโฟร์ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับที่ขาดไม่ได้ มีน้องยาดมนะครับ มีแว่นกันแดดนะครับ มีตัวกุญแจรถนะครับ มีเอ่อเบียน wallet นะครับ เป็น short wallet ของ Hermes นะครับ แล้วโฟร์เป็นคนตาแห้งมากๆต้องมีน้ำตาเดี๋ยวน้ำตาเทียมนะครับ แล้วก็เป็นลิปมันของ Laneige นะครับ แล้วก็ทิชชู่นะครับ ก็คือว่าโฟร์สามารถฟิตทุกอย่างที่โฟร์พูดมาเนี้ยในใบนี้ได้ แล้วก็สามารถปิดซิปแล้วก็ถือได้แบบไม่ป่องเลยครับ ถ้าเพื่อนๆถามว่ามือถือใส่ได้ไหมนะครับ มือถือเนี่ยอันนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ มือถือเนี่ยสามารถยัดลงไป ได้นะครับ รวมถึงว่าโฟร์ก็ยังมีที่ที่จะสามารถใส่อย่างอื่นลงไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวก็จะลองจุให้ดูเล่นๆ อาจจะต้องเอาพวกเออยาดมกับตัวลิปมันออกนะครับ แต่ว่าแว่นกันแดดเนี่ยก็ยังใส่ได้เนี่ยครับ มันก็จะสามารถ ใส่ได้ แล้วก็โฟร์ก็สามารถปิดกระเป๋าได้ด้วยอ้อแต่ว่าข้อเสียของน้องใบนี้อย่างหนึ่งอะครับ ก็คือว่าซิปอะครับค่อนข้างที่จะรูดยากมากๆเลย เนี่ยครับ คือโฟร์สามารถจุของทุกอย่างรวมถึงมือถือโฟร์ลงไปในใบนี้ได้ด้วย แล้วก็ทรงเขาก็ไม่เสียด้วยครับ คือใบนี้เขาจุได้มากกว่าที่ทุกคนคิดจริงๆครับ ถ้าถามว่าทำไมโฟร์ถึงเลือกซื้อกระเป๋าสองใบนี้นะครับ เพราะโฟร์รู้สึกว่ากระเป๋าสองใบนี้ครับค่อนข้างที่จะใช้ง่ายมากๆเลยครับ ด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าเรียบๆนะครับ เป็นกระเป๋าหนังเรียบๆเนี่ยที่ไม่มีโลโก้หรือว่าไม่มีพวกลายแบบ monogram อะไรอย่างนี้เลย เวลาโฟร์แต่งตัวไม่ว่าจะแต่งตัวอะไรก็ตามนะครับ ใส่ยีนหรือว่าจะใส่เสื้อสีขาวดำอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถจะหยิบน้องกระเป๋าสองใบนี้ออกไปใช้ได้ง่ายๆเลยครับ รวมถึงว่ากระเป๋าสองใบนี้ครับสำหรับโฟนนะมันเป็นกระเป๋า day to night เลยครับ เพราะว่าไม่ว่าโฟนจะไปออกอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าจะไปงานแต่ง หรือว่าจะไปดินเนอร์ตอนกลางคืนเนี่ย กระเป๋าสองใบนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์โฟนมากๆเลยครับ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยว่ากระเป๋าสองใบนี้สามารถ match กับลุคยังไงนะครับ เดี๋ยวโฟนจะ insert ตอนที่โฟนใช้กระเป๋าสองใบนี้ไว้ให้นะครับ และอีกอย่างที่โฟร์รู้สึกว่าคุ้มสุดๆไปเลยเนี่ย เพราะว่าโฟร์เพิ่งเห็นลิซ่าถือตอนไปทริปอิตาลีนะครับ แล้วโฟร์รู้ได้เลยว่าถ้าลิซ่าถือแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยก็จะโซเอาแน่นอนเป็นธรรมดานะครับ รวมถึงว่า Loropiana L สิบเก้า ตัวเนี้ยคือตัว base เดิมของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะหายากอยู่แล้ว เวลาเข้าไปในบางช็อปนะครับในบางประเทศเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า display only นะครับมีตั้งแต่ว่าเขียนว่า display only หรือว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่มีให้ดูเลยนะครับ หรือว่าอย่างเช่นช็อปไทยอย่างเงี้ยโฟได้ยินมาว่าก็ต้องมีการทำยอดนะครับกว่าจะได้ตัวกระเป๋าใบนี้มา ก็เรียกได้ว่าโฟรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับที่โฟซื้อสองใบนี้มาก่อนที่เขาจะฮิตเป็นพลุแตกนะครับโฟคิดว่าตัว Loropiana เนี่ยครับคนน่าจะให้ความสนใจมากขึ้นนะครับเพราะโฟว่าได้ข่าวมาว่าตัวเฟริกอาโนเนี่ยครับที่เขาเป็นแฟนของลิซ่าเนี่ยเขากำลังจะขึ้นมารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Loropiana นะครับทำให้โฟรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยจะไปได้ไกลมากๆเลยครับรวมถึงว่าตัว Loropiana L สิบเก้า ใบเนี้ยก็จะยิ่งหายากขึ้นไปเป็นร้อยๆเท่าเลยครับจากที่เดิมก็หายากอยู่แล้วสำหรับราคาค่าตัวของทั้งสองใบนี้นะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ยู เอส ดี นะครับหรือว่าคูณออกมาเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าเพื่อนๆหาตามร้านพรีเนี่ยก็อาจจะเจอในราคาที่ถูกกว่านี้ หรือว่าแพงกว่านี้ตามสีแล้วก็สเปคนะครับแล้วก็ตามความหายากนะครับส่วนตัวโฟนแล้วเนี่ยโฟนได้ใบสีเทาเนี่ยบาใบแรกนะครับจากที่ช็อปมาเก๊าแล้วก็ได้ใบสีน้ำเงินเนี่ยใบนี้มาจากที่ช็อปที่เซี่ยงไฮ้สุดท้ายนี้นะครับถ้าถามว่าตัวกระเป๋า Loropiana L สิบเก้า เนี้ยเหมาะกับใครนะครับโฟอยากจะบอกว่าเหมาะกับคนที่แต่งตัวแบบ minimal chic นะครับแต่งตัวแบบไม่ตะโกนไม่จำเป็นที่ต้องให้คนรู้นะครับว่าถือกระเป๋าแบรนด์อะไร แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังแต่งออกมาได้เรียบหรูดูแพงนะครับและก็สามารถที่จะออกได้หลาย occasion นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งดินเนอร์หรือว่าตอนไปปิกนิกหรือว่าเป็นปาร์ตี้ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะถือใบนี้ได้ day till night เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกระเป๋าที่ลิซ่าใช้ในทริปอิตาลีนะครับก็คือ Loropiana Extra Pocket L สิบเก้า นั่นเอง เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเม้นบอกกันหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครที่ใช้ตัว Loropiana L สิบเก้า อยู่แล้ว แล้วมีรีวิวยังไงที่ฟดยังไม่ได้พูดในคลิปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าได้มายากมากแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับว่าฟดจะมาทำคอนเทนต์อะไรให้เพื่อนๆดูอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Anybody tell me why it's different with you? Don't believe in love, no.